ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวครับ กลับมาอีกครั้งครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยฮะ วันนี้เราอยู่กันที่ อ่า ศรีประจันฮะ ศรีประจันฮะ เราอยู่กันกับเสี่ยปุ้ยนะฮะ เรามาดูคันนี้กันฮะ ดูกันแล้วก็บอกกันมาด้วย ว่าค่ายไหน บอกเข้ามาด้วยฮะ คันนี้นะครับ นี่ครับกำลังประกอบร่างอยู่ ขึ้นอุ้มอยู่ครับ เดี๋ยวเตรียมลงแปลงนี้ฮะ ก็อย่าลืมฮะ กดติดตามกดกระดิ่ง สนใจรถเกี่ยวข้าว อ่า ต้องการปรึกษารถเกี่ยวข้าว โทรปรึกษาเราได้ที่ ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เก้า สาม ห้า เก้า หนึ่ง หลายๆคนถามอู่ไหนดี ค่ายไหนดี ก็บอกว่า ก็บอกว่า ก็มันเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ก็ขอย้ำหน่อยกับคำถามนี้ เพราะว่าหลายๆคนถามเข้ามา อยากเผื่อเขาดูคลิปนี้และคลิปที่ผ่านมาเขาไม่ได้ดู ผมก็ขออนุญาตพูดซ้ำๆกันนะฮะ หลายๆคลิปนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะฮะ อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่ง อ่า ไปไหนกันนะฮะ อยู่เป็นเพื่อนกันที่ช่องนี้นะครับ ถ้าหากว่าจะดูรถเกี่ยวข้าวฮะ อย่าลืม ของเราไม่มี ไม่มีหกล้อ ไม่มีสิบล้อ ไม่มีแมคโคร ไม่มีอะไรมาปนนะฮะ ดูได้ครับ แต่หลายๆคนบอกว่าผมอยากดูแบบหลากหลายฟรีสไตล์ก็ ไปติดตามที่ช่องอื่น ก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรฮะ แต่อย่าลืมติดตามช่องเราไว้ด้วย เพราะว่ารถเกี่ยวของช่องเราเนี่ยไม่เหมือนกันแน่กับช่องอื่น นะ เราจะพูดรายละเอียดให้ฟังกัน เราไม่ได้ไป โจมตีใคร ไม่ได้ไปโจมตีค่ายไหนนะฮะ อันนี้ก็ เรามีแต่ อะไร มี มีคนบอกว่าพฤกษาฟาร์มชอบอวย <laughs> ก็ไม่ให้ผมอวยก็ ไม่ได้ดีครับ ถ้าผมไม่อวยก็จะมีค่ายไหนให้ผมเข้า เข้าไปอ่ะ นะครับ <laughs> ต้องอวยไว้ก่อน แต่รถก็ดีจริงฮะ รถดีจริงนะฮะ อันนี้ไม่ไม่ไม่พูดเล่นละนะครับ คือรถทุกค่ายเขาทำมาดีจริงฮะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กสแตนเลส เรื่องของอะไรต่างๆนะฮะ เหมือนที่ผมบอกฮะ เหมือนที่ผมบอกว่าการซื้อการจัดหาเดี๋ยวนี้ก็มาหลายๆที่เหมือนกัน แต่อาจจะมีเรื่องของ อ่า ค่ายไหนที่ว่าแพงหน่อยนะฮะ อาจจะเป็นของ นี่ฮะ เริ่มลงแล้วครับ อ่า เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน เดี๋ยวดูการทำงานของ คันนี้ไปก่อน ค่ายไหน เห็นแล้วบอกด้วยค่ายไหน เอา เอฟ ซี เอฟ ซี ไทยเจริญ เอฟ ซี อ่า ค่ายไหนแล้วแต่บอกมา ว่าใช่หรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูการทำงานกันก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาคุยกันนะฮะ อ่ะ คุยต่อไปเลยครับ เพราะว่ารถก็เขาไปฝั่งนู้นแล้ว <laughs> ก็ ถึงไหนเมื่อกี้ อ่า เรื่องของ ของวัสดุนะฮะ วัสดุ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาคุยกัน เดี๋ยวดูเทรลเลอร์ เทรลเลอร์พี่ปุ้ยก่อนฮะ เดี๋ยวเทรลเลอร์พี่ปุ้ยกำลังลงมา ตัดภาพ จะให้ดู เนี่ย กำลังอยู่ในช่วง ช่วงกำลังแต่งอยู่ แต่งยังไม่เสร็จนะฮะ ตอนนี้กำลังสร้างฮะ <laughs> ก็จะเป็นอีซูตัวนี้เป็น อะไรนะ เขาเรียก G ไหม กีก้าหรือว่ากีก้า กีก้าตัวนี้น่าจะเป็น G ไหม ดี ดีก้า ดีก้า ผมไม่ค่อย ผมมองตรงนะ ผมไม่รู้ ไม่ค่อยรู้ศึกษาเท่าไหร่เรื่องของเทรลเลอร์ นะครับ ก็จะผิดจะถูกก็อย่าว่าผมแล้วกันนะฮะ เรื่องเครื่องกี่แรงเครื่องอะไรก็ผมไม่ค่อยรู้หรอก ผมออกตัวก่อนเลย ล้อฟรีเลยแหละนะครับ <laughs> อยู่กับช่องนี้ <laughs> อยู่กับช่องนี้มีแต่ความเฮฮาครับ เปลี่ยนโฉมใหม่นะ อันนี้โฉมใหม่ใช่ไหม
เออยังไม่ใส่เลยไอ้นั้นได้มาเลยยังไม่ได้ใส่เลย อะไรวะข้างบนนะ ข้างบนนะอะไรวะ
ป้ายเหรอ
ไอ้ญี่ปุ่นนะใช่ยังไม่ใส่อยู่บ้านกระเช้าวะ
เออ
ได้มาแล้ว กระเช้าไม่ได้ แต่งเรียบ
วางลงตรงร่องเป๊ะๆเลยนะ
ไม่ได้ทำท้อแทงไหนไงปีจะได้ทำไง คันเนี้ย พอเนี้ย
นี่ครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นตัว ดี ดีก้านะฮะ ดีก้า ไม่รู้ผิดหรือเปล่า ผิดถูกก็เม้นเข้ามาบอกด้วยครับ ถ้าหากใครที่ได้ยินอยู่ตรงนี้นะฮะ สำหรับเซียน เทรลเลอร์นะครับ อ่ะ นี่ครับท่านผู้ชมครับก็เมื่อกี้ โอ้โหถ่ายคันโน้นแบตหมดครับ ไม่รู้ตัว ถ่ายถ่ายไปแบตหมดตอนนี้เพิ่งชาร์จมาแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายต่อเกือบค่ำแล้วครับ หกโมงกว่า หกโมงฮะ ก็ถ่ายกันต่อครับนี่ฮะ มาดูการทำงานดูความคล่องตัวของเขาครับ อย่างที่เห็นนะฮะ อ่าใครรู้บ้าง เป็นไทยแท้หรือเปล่ากันนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี นะฮะบอกมาหน่อย ผมอะรู้แล้วผมรู้แล้วนะครับแต่ถาม เอฟ ซี อะนะครับว่ารู้เปล่า ว่าคันนี้เป็น ไทยแท้หรือเปล่า พี่ปุ้ยบอกมาแล้วฮะ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้คุยกันค้างไว้เรื่องของวัสดุราคาวัสดุอุปกรณ์นะฮะค่ายไหนแพงหน่อยก็อาจจะเป็นวัสดุที่มีราคาแพงขึ้นมาหน่อยฮะ เกรดนะฮะ พูดถึงเกรด อาจจะเป็นเกรด A นะฮะ แต่ เอ่อ ราคาที่ต่ำ drop ลงมานิดนึง อาจจะเป็นเกรด B เกรด C ก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ไม่ใช่เกรดไม่ดีแน่นอนนะฮะ เป็นเกรดที่ดีเหมือนกัน ก็เหมือน เหมือนเหล็กอะ ที่มีเขาเรียกอะไรนะ มีคาด คาดสีใช่ไหม คาดสีน้ำเงิน คาดสีแดง คาดสีเหลือง อะไรประมาณเนี้ย อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอ่อ หลายๆคลิปผมก็คุยไปคุยไปมันก็ บางทีก็อาจจะบอกไม่หมดอะไรประมาณเนี้ย หลายคนถามเข้ามาว่าพี่แล้วมันต่างกันตรงไหนราคาฮะ เห็น เห็นรถออกมาเหมือนกันครับ แบบโน้นแบบนี้เหล็กก็หนาเหมือนกันอะไร มันอยู่ที่เกรดแล้วก็คุณภาพของเหล็กนะครับ แล้วก็ทีเนี้ย อ่า มันที่เหลือมันก็อยู่ที่การบำรุงรักษาของเราแล้วนะครับ แล้วก็มาดูแลแล้ว ต่อให้เราได้เกรดเหล็กที่ดีไป แต่เราไม่ดูแลนะฮะ ปล่อยให้ขึ้นสนิม มันก็ผุ มันก็พังก่อน อ่า เหล็กเกรด เกรด B เกรด C นั่นแหละนะฮะ ก็ถ้า ถ้าเกรด B เกรด C ทำมาดูแลดี สีพ่นประจำ ไม่ให้สนิมขึ้นนะฮะ ก็เหมือนคันเนี้ย คันนี้ก็หลายปีแล้วนะ หลายปีแล้วคันเนี้ย ดูเขาบำรุงรักษา ไม่เหมือนไอ้จิ๋วผม โอ้โห <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเกี่ยวนาปังเสร็จจากอีสานเดี๋ยวต้องบำรุงสักทีไอ้จิ๋วผมนะครับ ก็โอเคนะฮะ ดูการทำงานไปเรื่อยๆ แล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ย้ำอีกนิดนึง ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับ เนี่ยเราให้ดูฟางฮะ ฟางลงตรงร่องเป๊ะเลยฮะ รถอัดฟางชอบฮะแบบนี้ รถอัดฟางชอบ เดี๋ยวเราให้ดูว่านวดสะอาดหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับ ไม่เหลือครับ นวดออกมา นี่ฮะ ดูฟางนะครับ ดูฟางนะที่ออกมาดูข้าวร่วงหรือเปล่า ต้องดูซ้ายดูขวาดีๆนะฮะ ใครไปถ่ายคลิปวิดีโออะ ว่าเจ้าของรถก็ดูอยู่หรือเปล่า <laughs> ไป ไปแหวกของเขาแบบเนี้ย มีโอกาสโดนเตะนะ ถ้ารถเขาข้าวร่วงอะ <laughs> นะครับ ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไร ไม่มีข้าวออก ไม่มีอะไรนะครับ ข้าวก็ออกมาสวยมากนะครับ แปลงนี้ ก็เจ้าของนาบอกว่าไร่ละตันผมก็โอเคแล้วนะครับ แต่ก็น่าจะได้แล้วแหละ ไร่ละตันอะ ตรงนี้สิบไร่เมื่อกี้ไป หนึ่ง สอง สาม สาม สามอุ้มแล้วมั้ง สามอุ้มเนี่ย อันนี้ อันนี้สุดท้ายแล้ว อันนี้สุดท้ายแล้ว น่าจะได้สิบตันกว่าครับ ดูแล้ว นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะฮะ นี่ฮะ เริ่มมืดแล้ว เปิดไฟอะ เปิดไฟโชว์หน่อยนึง นะฮะ ก่อนค่ำนะครับ ก่อนค่ำก็เปิดไฟโชว์กล้องหน่อย นาปังอีสาน ใครไปกันบ้างรายงานตัวหน่อย อ่ะ เอฟ ซี กาฬสินธุ์นะฮะ เอฟ ซี กาฬสินธุ์ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เอฟ ซี อ่า สารคาม สุรินทร์ สระแก้ว บุรีรัมย์ อะไรอีก อ่า ฝั่งโน้นไปก็จะเป็น ทางโซน อะไรนะ อุบล อุบลราชธานี นะฮะ ก็ขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามรับชมนะไม่ว่าขอนแก่นด้วย โซนนั้นก็ขอนแก่น โคราช เอฟ ซี เยอะครับ เอฟ ซี ผมเยอะ โซนอีสาน แล้วก็มาหย่อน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 ช่วยกันหน่อย ช่วยกันกด subscribe ให้ ให้ถึง แสน sub ไวๆหน่อย เดี๋ยวจะได้มีเสื้อแจกกัน แต่ก็แจกไม่หมดทั้งแสนคนหรอกครับ แต่ก็จะ จะสุ่มแจกนะ สุ่มแจก สุ่มแจกนะครับ อ่า มีขอนแก่น อุดร หนองคาย นะฮะ โซนนั้นนะครับ ยโสธร โซนนั้นถามว่าผมไปมาหมดยังนะฮะ เหลือ ยโสธรยังไม่เคยเข้าไป อุบลราชธานียังไม่เคยเข้าไป แล้วก็พะเยายังไม่เคยเข้าไป นะ เอฟ ซี ที่พะเยาก็มีอยู่นะฮะ ขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชม ต่อมาโซนนี้ก็จะเป็นโซนสุพรรณ นครปฐม ราชบุรี เพชรบุรี ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ที่ติดตามกันอยู่ ขอบคุณมากๆ อ่า โซนนครสวรรค์ เพชรบูรณ์ พิจิตร อืม พิษณุโลกนะครับ ตรงนั้นก็ไปมาชัยนาทนะฮะ ชัยนาทตรงนั้นไปมาหมดแล้ว ลพบุรีนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆนะฮะ ที่ยังอยู่กันเป็นเพื่อนเรา ทั้งประเทศอะ ทั้งประเทศไทยอะ สายใต้ก็มี สายใต้ก็นครศรีสงขลา พัทลุง นะฮะ ขอบคุณ แล้วก็ปัตตานี นะครับ <coughs> ขอบคุณมากๆ สำหรับการติดตามรับชมนะครับ เนี่ย ก็เดี๋ยว คลิปหน้าเราพาไปดูค่ายไหนก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามไว้ กดติดตามไว้เราก็จะตะลอนไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ แล้วก็บางทีก็ถ่ายไว้ก็เป็นช็อตสองช็อตแล้วก็ค่อยเอามาออกให้ท่านได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกัน อืม แล้วก็หลายคนที่กำลังจะออกรถเกี่ยว ผมบอกเลยนะ คิดดีๆก่อน ช่วงเนี้ยภาวะรถเกี่ยวอะเยอะ ออกเยอะครับ ยิ่งปีหกสี่ปีนี้ ตอนเนี้ยผมการันตีเลย ศักดิ์สุพรรณเต็มแล้วครับ นี่ก็ผมเพิ่งมาจากอู่ศักดิ์สุพรรณ มาเจอพี่ปุ้ยก็เลยพามาถ่ายกันนี้ ศักดิ์สุพรรณเต็มแล้ว โอ๊ตเจริญเต็มแล้ว เอ่อ ค่ายไหนอีกอะเต็มแล้ว ที่ ที่รู้ๆว่าสิทธิ์เจริญก็ทยอยมา ปานเจริญเต็มแล้วครับ ไทยเจริญก็ผมยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ถามป่า แต่ปานเจริญเนี่ย อ่า ได้ข่าวลูกค้าบอกว่า ที่โทรปรึกษากันดูก็น่าจะเป็นปีหน้าแล้ว แต่ยังไม่แน่ใจนะ ใครสนใจก็ยังเหลือนะป่าที่มีที่สารคาม ไม่ว่าจะเป็นของไทยเจริญก็ต่างประเทศสำหรับใครที่ชอบรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ ก็ฝากนะฮะติดตามได้ของเราฮะมีอะไรอัปเดตเราก็จะ เอามาพูดเอามาคุยกันในเนี้ยนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็เสียใจด้วยสำหรับงานชมรมนะครับ งานชมรมก็ไม่ได้จัดอีกแล้วโควิดทำเรื่องครับ ผมกะว่าจะได้ไปดูรามานูนสักหน่อย <laughs> ก็งานชมรมหยุดไป <coughs> งานดอนเจดีหยุดไป ดอนเจดีที่จริงก็ ว่าจะจัดเนี่ยครับ สิบ สิบถึงสิบห้าเมษาเนี่ย แต่ก็ไม่ได้จัดละ เพราะว่าโควิดมาอีกรอบนึง ก็เรียบร้อยเลย จบหมดงาน นะฮะ ที่จริงอ่ะ เป็นผมอ่ะ มองตรงว่า ให้หยุดอยู่กับบ้านให้หมดนะฮะ ไม่ต้องใครออกไปไหนอะ <laughs> ไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันเลย สิบสี่วัน ไอ้ช่วงที่เขาแจกกันนะ ช่วงที่เขาแจกตังค์อะ ให้หยุดอยู่บ้านกันให้หมดไปเลย แจกตังค์แล้วมา โอ้โห นั่นแหละ เชื้อไม่แพร่แน่นอน เชื้อมันไม่แพร่แน่นอนนะฮะ แบบนั้น <laughs> มันก็อยู่กันในบ้านนี่แหละ แล้วก็รักษากันให้หายให้หมด คือแบบ ก็เรียกว่าอะไรอะ แบบต้องตัดแบบนั้นเลยฮะ ที่จริงอะ มันต้องตัดบทแบบนั้นไปเลย ต้องยอม ต้องยอมสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าดูดิ รอบนี้มารอบที่สาม รอบที่สี่ก็มาแล้ว นะฮะ เป็นระลอกระลอกมานะครับ ก็ไม่พูดมาก การเมือง อันนั้นนะครับ <laughs> อย่าไปพูดมาก พูดถึงเดี๋ยวมาก เดี๋ยวช่องผมโดนรายงานอีกนะครับ โอเคครับ เราดูเฉพาะรถเกี่ยวก็พอ เนี่ย ดูความคล่องตัวดาว ส่งออกท้ายเข้าไปเท่าไหร่ออกเท่านั้นสะบัดปุ๊บ ดูฮะ ดูฮะ ที่ผมชอบในฟางของเขา คือฟางออกมาข้าวตีข้าวสะอาด นะครับ ถ้าข้าวขึ้นข้างบนก็สะอาด แล้วก็ลงตรงร่อง กากก็กินแล้วไม่ติด ทั้งทั้งที่ข้าวมันเป็นข้าวหนักด้วยนะเห็นไหม กากไม่ติดนะฮะ เนี่ยสุดยอดเลย แต่อยากรู้อะไรก็เม้นเข้ามาที่ผมถามที่ผมถามไว้ว่าเป็นค่ายไหน นะฮะ <laughs> ไทยแท้หรือเปล่า <coughs> โอเคครับเดี๋ยวคงจะลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวดูการทำงานไป เรื่อยๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกจังหวัดที่อยู่ตรงนี้ก็ อยากให้ เอฟ ซี ผมมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ กด แชร์ให้ผมหน่อยนะฮะแชร์ให้ผมหน่อยแชร์ไป ในเฟซกลุ่มในเฟซ ในเฟซกลุ่มในเฟซอะไรอะ <coughs> ในไลน์กลุ่มหรือว่าไลน์อะไรแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะขอบคุณล่วงหน้านะฮะ แล้วก็ขอ ปีนี้ก็ไม่ได้ขออะไรปีสิบห้า <coughs> นี่ก็ปีปีใหม่ไทยสิบสาม สิบสามเมษายนนี้ก็ปีใหม่ไทยก็ขอให้ <coughs> ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะฮะ ไม่เจ็บไม่ไข้ร่ำรวยร่ำรวย นะครับ ปีใหม่อ่าปีใหม่ไทยสิบสามเมษายนนะครับก็ฝากไว้ด้วย ส่วนผม นะขอพรให้ตัวเองก็ให้ได้แสนซับไวๆนะครับ <laughs> เพราะว่าเข้าปีที่เข้าปีที่สามแล้วเนาะ ปีที่สามแล้วที่ผมทำอยู่ปีที่สี่อ่ะกำลังย่างเข้าปีที่สี่ที่ผมทำ ทำ YouTube อยู่ แต่ก็ไม่ได้ประติดประต่อแบบเหมือนช่องอื่นที่ลงกันแบบยุ่มไปเลย ลงแบบเรื่อยๆช่องผมก็จะลงให้วันละตอนวันละตอน ดูวันละตอนให้จบก่อนเนี่ยช่องผมจะได้ดูช่องอื่นไป ต่อนะครับ เดี๋ยวลงหลายตอนก็ยอดวิวมันน้อยนะ ก็ลงวันละตอนนึงตอนนึงให้คนได้ติดตามให้ดูรายละเอียดไปเรื่อยๆนะฮะ สำหรับช่องผม ดูว่ามุมนี่ก็คือเป็นมุมต่ำ ก่อนจะลาจากไปก็ถ่ายมุมต่ำให้ดูนะครับก็ <coughs> อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้ก็เนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเสลดเยอะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลากันไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ